บ่คะ
เหยียบลงนี่
อ๋อต้นพุ่นบ่
มันราคาเริ่มโอ้ยที่ได้บ่เฒ่าได้สนอก
โอ้
คันอายุวาง20 ปีนี่สิทันอยู่
โอ้นี่เอาไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้ยมันบ่ทันสิวะนี่
อืม
เนี่ยอยู่นี่น่ะในมันเห็นกระจายนี่
อืม
มันก็ เนี่ยมันบ่ได้เรียนเนาะ บ่ได้เรียนเดาเฮ็ด นี่อันนี้2 ปี นี่
อ๋อ
มันหน้าบ้านมันหลาย
นี่2 ปีอ๋อ
ช่วงนี้มันคงจังไดก็บ่ตายคิดว่าบ่ตายแล้ว
เอาอยู่กับต้นยางนาเอาอยู่ โอ้เฮ็ดจังใดก็อยู่บัดนี้ โอ้พ่อมีหลายอย่าง
นี่พุ่นแล้ว ถือฝนเมื่อวานก่อนขึ้นแล้ว
อืม อืม
ตายแล้ว นี่จะอึ้งเหยียบอึ้งนี่
เออ
โอ้ยอึ้งหลาย
ถ้าฝนตกถึงบ่ฮ้อง
โอ้ยาวแล้วอยู่นี่เต็มสา
แล้วว่าเป็นหลายล้านโตนะ
ผมบ่ได้จับเลย นี่ผมเอาหัวมันลง
คนบ่มา คนบ่มาใส่เอาบ่ครับ
อันนี้บ่คะพ่อนี่บ่ให้พ่อเฮ็ดไว้ให้
บ่มันนี่จะหื้อมืออื่นมันหื้อก็หื้อออกแล้ว
อันนี้คือล้อมไว้คะนี่
ล้อมบ่ให้งูเข้าไปกินลูก
อ๋อ ข้างในนี่คือเป็นลูกของอึ่งบ่คะ
อันล้อมไว้ให้มันไข่
ครับเวลามันลงสายไงผมก็จับแม่นมานี่
อ๋อ
มันลงมันก็ไข่เห็นมันออกไปมันไข่นี่
อ๋อให้แม่ตัวแม่มันมาอยู่นี่
มันพร้อมที่จะไข่มันจังออกเลยท่านตัวไหนบ่พร้อมที่ไข่อยู่ในนี่มัด
อัน อึ่งนี่พ่อได้มีจักสายพันธุ์ค่ะพ่อได้คัดพันธุ์บ่
แต่อึ้งอ่ะ
แม่นค่ะ
ว่าทั้งอึ้งอย่างมันมีสามสายพันธุ์อยู่นี่
สามสายพันธุ์
อึ้งยางอึ้งปากขวดบ่เอิ้นภาษาไทยเอิ้นอึ้งปากขวด
เออ
แล้วก็อึ้งอ่างมีสามสายพันธุ์อยู่นี่โอ้ยสี่อึ้งหนึ่งแดงอันนี้
เออ อึ่งแดง
อึ่งบักแดง
อึ้งแดงหลายแตก
อึ่งแดงอึ่งอ่างอึ่งปากขวด
อึ่งแดงมันตัวน้อยกว่าหมู่
ครับ อึ้งยาง
อึ่งยาง
อึ้งยาง
โอ้
อันใดใหญ่กว่าหมู่
ตัวใดใหญ่กว่าหมู่อึ่ง
ตัวได้ไงก็มันคืออึ้งเผาอึ้งเผา
อึ่งเผา
อึ่งเผาอึ่งเผาคืออึ่งยางเนี่ยเห็นบ่
ไงก็มูเผา ครับ
แต่ว่าอึ่งเผาต่างหาก
อึ้งเผามันตัวดำดำดำ
อึ่งเผาบ่มียาง
บ่มียาง
อึ่งเผาอึ่งยาง
อันอึ่งหยังแสบกว่าหมู่บัดนี้
อึ้งยังแซ่บกูมุห่วย
อึ่งเผา
แต่บ้านเขาก็ว่าอึ้งเผาแล้ว
โอ้
แต่มันดูไฟอึ้งยางอึ้งอ่างดูไฟแน่ มันจะยาวนี่
พ่อพ่อแปรรูปขายพร้อมบ่นี่เฮ็ดปลาร้าเฮ็ดปลาร้าอึ่งปลาร้า
บ่ ผมบ่ทันเห็น ผมบ่เห็น
บ่ได้เฮ็ดคือ
ผมกำลังเก็บ
ขายสด ขายจังไดนี่
ผมบ่ทันขายเนี่ยเดี๋ยวมัน
เจ้
แบบว่าเอาออกไป เมื่อเช้าเดียวกันฝนตกเอาจากล้านโตนี่ก็พอแล้ว
จำหน่ายเลย
เอาตัวละบาทเอาตัว5
ตัวละบาท
บาท
โอ้สุดยอด
โอ้ยไหนซื้อของซื้อวะ
คันตัวละบาทนี่
ล้านโตกับทาล้านตัว
เอาก็คิดว่าเลยนะ
เออ
คิดว่าเลยแต่ว่าผมบ่ทันเฮ็ด
ท่านได้ขายมันบ่
บ่โอ้คันสิขายมันเอาขายได้เลยนะซ้ำคือเอา
ขาย ขายจากเทียไป
3 4 ทั้ง4 5ทั้ง4มันได้เดี๋ยวนี้
พ่อท่านได้ขายจากเทียไปนี่
บ่ขายคือเทียบเล่นๆเลย
ห่วย <laughs> เฮ็ดเหรียญอยู่บ่จังสิ
เอาเฮ็ดเล่น
เฮ็ดเล่นคือเฮ็ดคักแต่
เฮ็ดหาความสุขซื่อ
ฮะ
หาความสุขเนี่ยเห็นผักกระเดาต้นนี้โน้มลงมามันคือแตกงาม
เออเอ้า
ดึงมันดึงก็หวานก็นั่นลงมันสิบ่คือกันบ่ซั่นก็เลย
สะเดาก็ สะเดาโน้มลงก็แตกคือกันเออบ่ได้แม่นแต่ผักหวานที่แตก
แตกคือกันบัดนี้ก็ หวานเลยเอาตัวนี้
เอาเป็นตัวอย่างเล่นบ่
เฮ็ดง่ายกว่ากันอีก
อ๋อ
เลยเอาตัวนี้ไป เฮ็ดเล่นๆนี่บ่มีหกหรอกผมเฮ็ด
อืม
ผมย่างโอ้เสียดายปลูก
เฮ็ดเล่นๆตลอดเด้อพี่เล่เรา
ความต้นนั้นนี่มัน
ทางพุ่นบ่มีบ่ครับ มีบ่
เฮ็ดเล่นเฮ็ดเล่น
เฮ็ดเล่นพะนะ
ผมสูบน้ำเอาธรรมดาน้ำมันก็บ่หลายดอกมันก็เพียงเขา
โอ้มีตัวอย่าง โอ้
สูบเพื่อหยัง
อึ่งสิเข้ามาในบ่อนี่เลยบ่พ่ออ๋อ
เพื่อว่าเอื้องสิลงนี่ เก็บมากระเดาแล้วมื้ออื่น เก็บแบบวานนี่เกิดหมดบัด
อืม
อันพ่อเฮ็ดมาจากปีแล้วที่ว่ารวบรวมอึ่งนี่
ผมปีเดี๋ยวนะ ปี50
ปี50อ๋อ โอ้ยขายได้แล้วนี่ถ้ามันมีหลายๆขายโลด อึ่งก็สิเลี้ยงคนได้บัดนี้
เต็มไปหมดเลย
คนเลี้ยงอึ่งอึ่งเลี้ยงคน
นี่เวลา มือก้อนนั่นบ่ห้องนี่มือก้อนบ่ห้องมือฝนตกมือก้อนเนาะ มือก้อนบ่ห้องมือก้อนมันบ่ห้องมันบ่มีน้ำเด้น้ำไหลตกมือแรงผมสั่งแล้วสั่งให้หลานเอา รถไถมาเฮ็ดห้องเหมียง
อืม
เฮ็ดห้องเหมียงจากเทิงมันไหลลงมา
โอ้
อืม
ธรรมดาคันตกแห้งมันก็น้ำลงมาพี่มันก็โอ้ยยาวอยู่นี่เต็ม
เราคนบ่มาขโมยจับของลุงบ่ค่ะของสาบ่
เขามาผมก็ส่วนขึ้นไปกินน้ำเย็น เอาต้องมาใส่มาจังหวัดคนท่านมาสอน แต่เอื้อนก็กินน้ำเย็นก็เว้ากันดีๆแล้วมันก็เมื่อเนาะ
อัน บ่มีคนมาลักบ่
บ่มีแล้วเขาฮู้จักหมดอำเภอแล้วเด้
บ่ให้มาลักเลยห้ามอืม
ว่าแต่จุ่ม เลี้ยงอึ่งว่าแต่บ่ได้เลี้ยงดอกเลี้ยงแต่ลูกออดมัน
อืม
ผมเปิดสปอตไลท์มื้อนี้มีแต่อึ่งนี่เวลามันสิลงมา
อืม อืม
กำถึงผมก็โยนลงโยนลงโยนลงเอาแต่
อืมอืม
พอกิน
อ๋อขึ้นมาเต็มเลยแม่นบ่โอ
ต้มซุหมูกิน ครับมันก็ขึ้นมา
้
ลงมา
พื้นที่ทั้งหมดจักไร่คะนี่ที่พ่อเห็น
ผมอยู่นี่ เหลืออยู่ประมาณ40ไร่
40ไร่แต่ว่าเป็นหม่องบริเวณที่เลี้ยงอึ่งนี่จักไร่กับผักหวานนี่
อยู่ในนี่ประมาณ6ไร่บ่
6ไร่อ๋อผักหวานสิมีหม่องเมื่อกี้แม่นบ่คะที่ให้เบิ่งมีอีกบ่พาไปเบิ่งอีกนะ
ไปมันใหญ่เองมันน่ะโอ้เสียดายนะยังไม่ปลูกเอาละ
มาต้นกระเดา มาต้นกระเดาให้มันสะเดาให้มันขึ้นไปสูงๆอ๋อ
เดี๋ยวนี้ ครับมันสูงๆเนี่ยมีแต่เสียบ
บ่ให้มัน
ครับบ่
แตกออก
ครับบ่
โอ้ตาย
เอ็นลง
สูงน้ำต้นประดูเลยโอ้
ต้นตื้อ นี่เฮ็ดไป
เขียดสุดยอด
อันนี้พวกหวานของ
เรียนรู้ โอ้นี่บ่คะ อืม
นี่ผมนี่ได้3 ปีนี่ เมื่อวานมาเอาเกี่ยวไม้มัดไว้มันลงสิมันก็อยากดีปานนั้นเกี่ยวไม้ต่อกันขึ้นนี่นะ
อืม
อ๋อต้องเอาเขี้ยไม้วัดไว้
มันอ่อน นี่3 ปี 3 ปีนี่แล้ว
อืม
เฮ็ดไป มันก็กระเดากันเน็บไป มีความสุขตื่นขึ้นมาเห็นกระหอกกระแตมา กระหอก
อืม
นี่ แล่นก็มีนี่
อ๋อมีกระรอกพร้อม
ครับอยู่น้ำหิน แล่นออกครับแล่นนี่
อืม ต้นนี้กับแม่นั่นว่าพ่อนี่
เนี่ยผมน้ำห้าเขียน
เออ
ผมน้ำห้า
หากต้นใดคะ
นี่ผมน้ำห้าครับ
หากต้นใหญ่นี่บ่
ครับห้าต้นนี่ห้าต้นนี้นะมันหอดป่านี่นั่น
อืม ป้าหากไก่ต้นนี้เนาะ
เนี่ยห่างไปเรื่อยๆผมน้ำเห็น
อืม หากเป็นสีใดคะพ่อ
สีขาว
หากสีขาว
เนี่ยมันมีแต่แนวทำลายมันหักมันขาดลงมามันเป็น ตัวนอน จอน
นอนจ็อกกิ้ง
ครับนอนจอ
อันนี้แหละ
เป็นมาแล้วต้น
ต้นนี้มีหมากกำลังมีหมาก
นี่หาห้างละต้องหาห้างให้ได้
หาก ต้นนี้เห็นบ่
ตัวนี้ไม่น้อย ไม่หลายตัว
โอ้เป็นหน่วยเต็มเลย นี่หมากต้นนี้พอ
นี่ ผมเห็น
อ๋อ
อันนี้ผมก็โทษมันปลูกด้วยที่มัน ที่มีคันเทน่า
โอ้หมากเต็มเลย
ผมก็